นะครับ เราจะ bye bye เมืองโพคาราเพื่อจะบินไปที่จิตตวันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในของสนามบินนะครับ หลังจากเอ็กซเรย์กระเป๋ามาแล้วนะครับ ก็จะต้องเข้าห้องแบบนี้เพื่อตรวจเช็คว่าในร่างกายเรามีพกอะไรออกมาหรือเปล่า เหมือนกับห้องตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คนเนปาลตกใจกับอายุแม่ผมนะครับ บอกว่า หกสิบห้า ไม่มีใครเชื่อเลย เลยอยากขอถ่ายรูปยืนยันครับ ก็เป็นเครื่องบินที่เราจะขึ้นนะครับ เป็นเครื่องบินใบพัดขนาดเล็ก มีผู้โดยสารอยู่ สิบ กว่าคนเองนะครับ เวลาบินแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงเมืองจิตตวันแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนเครื่องบิน landing มีการบิดตัวเล็กน้อยนะครับ เกือบออกนอกรันเวย์เลยครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของ airport นะครับ
Namaste and welcome at Chitwan.
รถคันนี้นะครับ หนักกว่าเมื่อวานอีกครับ ไม่มีแอร์นะครับ เปิดหน้าต่างกินลมครับ แม่ผมกำลังงงครับ ว่าจะไปยังไงครับ
Okay, let's walk slowly.
เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ Tiger Land Safari Resort ครับ อยู่ที่เมืองจิตตวันนะครับ บริเวณแถวนี้มีอยู่แค่ ห้า โรงแรมเองนะครับ ก็ลักษณะการพักเนี่ยเป็นแบบธรรมชาติมาก
निर्दोष छन् ती तिम्रा हत्केलाहरू, तर मायाले भरिएका छन् औँलाहरू। ओ निर्दोष छन् ती तिम्रा हत्केलाहरू, तर मायाले भरिएका छन् औँलाहरू। पवित्र छन् तिम्रा लाजका गहना, पवित्र छन् तिम्रा लाजका गहना, तर चाहनाले भिजेका छन् ओठहरू।
Definitely. Yes,
เขาก็พาไป เขาพาไป
Yes. Also, you go making video. What belongs to Tigerland? Anar means pomegranate. Be careful, be careful.
One leg in the left, one leg in the right. Put the wood middle of you will get here. हिँड्दै हिँड्दै गरेर हिँड्दै।
प्रकृतिले मलाई जन्म
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนหลังช้างนะครับ เพื่อเดินเข้าไปในป่า อันนี้คือเป็นควานช้าง ช้างของเรา ตัวใหญ่มากครับ ขณะนี้เราเจอกวางสองตัวนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ นั่งช้างมากวางก็ไม่กลัวนะครับ เรามาเจอแรดแล้วครับ สองตัวนะครับ อยู่ในน้ำ ซึ่งธรรมชาติมากๆเลยครับ นมัสเต
He does not do namaste. This elephant do the namaste. Ele- This elephant do namaste. That means namaste.
นมัสเต
Yeah.
เหนื่อยจากการขี่ช้างมาแล้วนะครับ ทางรีสอร์ทก็มีกาแฟกับชาให้ดื่มนะครับ ถ้ามีเป๊ปซี่จะดีกว่านี้นะครับ งามันลูกใหญ่นะครับ แม่บอกอยากจะเอากลับบ้าน ลูกอย่างกับส้มเช้งเลย ครับ ลูกใหญ่อย่างกับส้มเลยครับ ใหญ่มากๆ